นะครับเฉลิมชัย เครืองามไม่ไม่ได้ติดใจในคำตอบของอนุทุกท่านนะขอบคุณด้วยซ้ำไปว่าท่านได้ขยายความแล้วก็ตอบได้อย่างชัด แล้วก็เห็นประโยชน์อย่างยิ่งที่จะต้องมีกฎหมายฉบับใหม่ท่านประธานครับที่จะฝากไว้นิดเดียวคืออย่างนี้ครับ ขณะนี้เราศึกษารายงานฉบับนี้นะปัญหาอุปสรรคและทางออกการพัฒนาระบบสุขภาพดิจิทัลในประเทศไทย อันนี้บังเอิญว่าเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยผมได้มีโอกาสศึกษา รายงานอีกฉบับหนึ่งซึ่งกำลังจะมาวุฒิสภาคิดว่าคงอีกหนึ่งหรือสองสัปดาห์เป็นรายงานการศึกษาของคณะกรรมการเทคโนโลยีสารสนเทศการสื่อสารและการโทรคมนาคมวุฒิสภา เอกสารหนาเกือบสองร้อยหน้าชื่อเรื่องนะฮะรายงานการพิจารณาศึกษาเรื่อง นวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารสำหรับผู้มีภาวะพึ่งพิงด้านสุขภาพ เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานี้ผมนั่งอ่านทั้งสองเล่มด้วยเลย สนุกมากแล้วก็เป็นอะไรที่มัน synchronize คือสอดประสานแล้วก็สัมพันธ์กันผมจึงฝาก ทางอนุท่านช่วยช่วยกรุณาท่านลองไปศึกษาดูเรื่องนี้ของคณะเทคโนโลยีสารสนเทศแล้วก็ถ้าจะมาศึกษาในวุฒิสภาที่ประชุมนี้ผมฝากไว้นิดเดียวเป็นข้อเสนอแนะส่วนตัวนะครับว่ารายงานสองฉบับนี้นะมันน่าจะเป็น เป็นทวิ ของการศึกษาที่จะส่งไปที่รัฐบาลมันน่าจะไปที่รัฐบาลพร้อมกันจะได้ประโยชน์อย่างยิ่งในการที่รัฐบาลจะรับที่จะดูแลในเรื่องนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการทำให้เร่งให้มีกฎหมายใหม่ฉบับนี้เกิดขึ้น ทั้งสองอันนี้สอดประสานกันเลยครับคือใช้แชร์แล้วก็ช่วยเหลือแล้วก็เห็นปัญหาอุปสรรคเหมือนกันเกือบทุกข้อเลยคือเรื่อง พี ดี พี เอ แล้วก็เรื่องพรบ ความมั่นคงของไซเบอร์แล้วก็มีข้อเสนอแนะที่มีการสอดประสานกันเขาดูเรื่องเรื่องสุขภาพ อันนี้ดูเรื่องเทคโนโลยีสารสนเทศและสุขภาพขอบคุณท่านประธานครับ